ประกาศรับอาสาสมัครใช้สกินแคร์ฟรี 1 ปี สรุปว่าโมรับทั้งหมด 170 คนนะคะ โมเรียกเขาว่า treatment ส่วนใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้แล้วอยาก test สกินแคร์ฟรี 1 ปี ให้พิมพ์มาว่าสนใจในคอมเมนต์นะคะ เรายังมีโปรเจกต์ต่อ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 ไปอีกเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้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 ที่เรายังต้องการความช่วยเหลือจากอาสาสมัครจากคลิปก่อนๆที่เราประกาศไปนะคะ แล้วก็มีคนให้ความสนใจถึง 30,000 คนขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีคนเข้าร่วมสมัครนะคะ เป็นหมื่นคนเลยคือแบบดีใจมากๆ ตอนแรกอะตั้งใจว่าจะรับ 50-100 คน แต่สรุปก็คือรับทั้งหมด 170 คนและจะประกาศผลในคลิปนี้ค่ะ และนี่คือสินค้าโปรเจกต์แรกของโม โมเรียกเขาว่า treatment ไม่มีใครได้ยินหรอกนะ treatment ซึ่งจะมีทั้งหมด 2 สูตรสำหรับผิวที่แตกต่างกันไป และอาสาสมัครครั้งนี้แบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกนะคะ คือกลุ่มที่จะได้ test ทั้งหมด 1 ปี และกลุ่มที่ 2 คือ test 28 วัน และกลุ่มสุดท้ายนะคะ คือกลุ่มที่ได้ test ทั้งหมด 10 วันค่ะเพื่อนๆ สามารถเข้าไปดูได้ในอจนะคะ du.thailand นะคะว่ามีรายชื่อของตัวเองอยู่ในนั้นหรือเปล่า โมจะส่งอีเมลไปให้ ในอีเมลอ่ะจะมีโค้ดลับที่จะเข้าลิงก์เข้าไปในกลุ่ม
คนที่ได้ brief อะจะเป็นคนไทยคนแรกที่ได้รู้ว่าสินค้าตัวเนี้ยคืออะไรใช้ยังไง หน้าตาเป็นยังไง
เป็นแบบความลับทางราชการมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนเก็บเป็นความลับนะ ระหว่างเรา 170 คนเราจะยังไม่บอกใคร แล้วเจอกันนะคะ